อรุณสวัสดิ์ค่ะ นักลงทุนทุกท่าน วันนี้พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะ ในการรายงานอัปเดตราคาเหรียญคริปโตนะคะ ผ่านโบรก Bitkub นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปก็ที่จะลงต่อกันก็จะเป็นการอัปเดตราคาผ่าน ZipMex นะคะ สำหรับ Bitkub นี้ราคาเหรียญ บิตคอยอยู่ที่ หนึ่งล้าน หนึ่งแสนสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Ethereum สี่พันแปด สี่หมื่นแปดพัน สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท ราคาขึ้นมาค่อนข้างจะมากนะคะ ใครที่มี Ethereum วันนี้พอร์ตน่าจะโตขึ้นเยอะนะคะ XRP สิบเอ็ดจุดหกสาม LTC สี่พันห้าร้อยแปดสิบ BCH หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด USDT ยี่สิบหก ยี่สิบเก้าจุดหกสอง BNB หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า XLM สิบจุดหนึ่งสี่ ADA สิบสามจุดศูนย์ห้า BSV ห้าพันห้าร้อยสอง WAN สิบสามจุดเก้า OMG หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสองหนึ่ง ZIL สองจุดสามสามแปดแปด SNT หนึ่งจุดหกหก CVC ห้าจุดสาม Link เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้าหก GNT สามจุดแปดเก้า IOST ศูนย์จุดห้า ZRX ยี่สิบเอ็ดจุดห้า KNC สี่สิบสามจุดเจ็ดแปด ENG สิบเจ็ดจุดห้าสอง RDN เจ็ดจุดเจ็ดหก ABT สามจุดห้าแปด MANA ห้าจุดสอง INF ศูนย์จุด แปดห้า CTXC สองร้อยเก้าสิบสอง SIX ศูนย์จุดหกเก้าสี่เจ็ด JFIN สามจุดหนึ่ง EVX สิบสองจุดสองเก้า POW สามจุดเจ็ด DOG หนึ่งจุดศูนย์หกสอง DAI สามสิบจุดสี่ USDC ยี่สิบเก้าจุดหกหก BAT เก้าจุดสี่เก้า แบนสามร้อยห้าสิบเอ็ด KSM สามพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท ดอทหกร้อยสิบเอ็ด เนีย เจ็ดสิบหกจุดสองห้า แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับการอัปเดตราคาบิตคอยน์ในครั้งต่อไปค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับเพจ Facebook นะคะ แล้วก็อยู่ช่อง YouTube และ Blogger ชื่อเดียวกันหมดนะคะ ก็คือคุณป้านักลงทุน แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ